คลิปนี้นะครับ section นี้เป็นsection สุดท้ายของโมดูล1นะครับในการตอบว่า why ESG นะครับเราก็ต้องมาดูว่าสถานการณ์ตอนนี้เกี่ยวข้องกับในเรื่องของความยั่งยืนนะครับหรือว่าในเรื่องของ ESG ในระดับขององค์กรเนี่ยมันเคลื่อนตัวไปถึงไหนแล้วนะครับหนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือที่ทำให้อาจารย์หน่งเนี่ยเรียกได้ว่า เกิดความประทับใจครับโดยการที่เขาบอกว่า เมื่อเราพูดถึงคำว่าความยั่งยืน กับบริษัทที่ยังไม่สามารถที่จะตั้งไข่ได้อย่างเต็มที่ กับบริษัทที่ตัวเลข bottom line สุดท้ายยังคงเป็นสีแดงอยู่ เราจะพูดเรื่อง ESG กระแทกเข้าไปในหูของ CEO CEO จะได้ยินหรือเปล่านะครับ คำนี้ฮะหนังสือเล่มนี้เขาเปิดว่า การบอกว่า ESG สำคัญแค่ไหนนั้น ขึ้นอยู่กับว่าเราอะพูดกับใคร นะครับ คราวนี้เนี่ยมันหมายความว่า stakeholder ที่ต่างกัน ลักษณะรูปแบบองค์กรที่ต่างกัน ส่งผลต่อการขับเคลื่อนเรื่องของ ESG ที่แตกต่างกันอย่างแน่นอน คนหนึ่งนะครับที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของ climate เยอะมากๆ แล้วก็ดังมากๆ ตอนนี้ก็เข้าเป็นส่วนหนึ่งของคนที่ทำงานอยู่ใน UN นะครับ ก็คือน้องเกเตอร์ทันเบิร์กคนนี้นะครับที่ออกมาลุกฮือขึ้นมา นั่นก็อาจจะอินมากจนเกินไป แต่ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมใน Young Generation Research หลาย ๆ เล่มนะครับ บอกว่า กลุ่มคนที่เป็นวัยเด็ก ในยุคนี้เนี่ยให้ความสำคัญกับเรื่องของ ESG หรือเรื่องของความยั่งยืนมากกว่าคนผู้ใหญ่ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยเขาต้องอยู่กับโลกใบนี้ไปอีกยาว นะครับ ดังนั้นเนี่ยใน Young Generation ให้ความสำคัญกับเรื่องของ ESG มากกว่า คนที่เขาเป็นผู้สูงอายุแน่ๆนะครับ บางทีเราไปพูดเรื่อง ESG กับคนในวัย ค่อนข้างจะ senior แล้วก็อาจจะค่อนข้างงง นะครับ คราวนี้เราก็ต้องกลับมาตั้งคำถามครับว่าแล้วจริงๆแล้ว SME เนี่ยเขาแคร์เกี่ยวกับเรื่องของ ESG หรือเปล่า อาจารย์หน่งเคยมีโอกาสจัดอบรมครับเกี่ยวกับเรื่องของ ESG Data Analytics อยู่ให้กับกลุ่มธุรกิจ หนึ่งนะครับแล้วก็มีคนที่เขาทำงานอยู่ SME เนี่ยเข้าไปเรียนอยู่พอสมควรเป็นจำนวนหนึ่ง ก็ได้มีโอกาสถามเขาครับว่า เอ๊ะแล้วตอนนี้ ESG เนี่ยกับบริษัทขนาดเล็กเนี่ย เข้ามามีบทบาทหรือเข้ามามีความสำคัญแล้วหรือยัง เขาก็ตอบคำถามกับอาจารย์หน่งว่าเขาจะไป bid งานกับบริษัทใหญ่ ซึ่งบริษัทใหญ่ ให้ว่าจะต้องมีหนึ่งใน requirement คือต้องทำเรื่องของ ESG นั่นหมายความว่า ก็ต้องบอกตรงไปตรงมานะครับ นั่นก็หมายความว่าESG เนี่ยอาจจะมีความสำคัญถ้าเราจำเป็นต้องไปอยู่ใน value chain หรือ supply chain กับบริษัทที่เขาทำอยู่ นะครับ ดังนั้นเนี่ยในกระบวนการในโมดูลที่ 3 คิดว่าเรื่องนี้คงจะเห็นภาพชัดเจนเลยเรื่องของการ implementation อย่างจริงจัง ดังนั้นในมุมที่อาจารย์หน่งมอง SME ต้องแคร์ไหม ถ้า SME มีโซ่หรือมี supply chain เกี่ยวข้องกับนะครับ มีโซ่หรือมี supply chain เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องเข้าไปมีเอี่ยวกับในเรื่องของตัวความในบริษัทใหญ่ ซึ่งเขาทำอยู่เราก็ต้องกระเพื่อมไปตามนั้นนะฮะและคราวนี้เนี่ยในมุมของสิ่งที่จะต้องมีการพูดคุยกันก็คือ ความต้องการหรือความคาดหวังของ stakeholder ที่แตกต่างกัน ย่อมมีความแตกต่างกันในเรื่องของการทำ ESG แน่นอนนะครับ ถ้าเป็นผู้บริโภค Young Generation จะแคร์เกี่ยวกับในเรื่องของ sustainability มากกว่า employee โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มคนที่เขามองค่อนข้างจะ long term เขาจะมองว่าบริษัทนี้ จะดึงดูด talent เข้าไปได้ ถ้า talent คนนั้นมีมุมมองที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความยั่งยืนอยู่นะครับ investor เนี่ยแน่นอนครับ ปัจจุบันนี้ investor ที่เป็น investor ที่ค่อนข้างมองการไกล จะมองเลยว่าบริษัทนี้มี exposure to เรื่องของ sustainability หรือเปล่า เช่น ถ้าสมมุติเราไปซื้อบริษัทบริษัทหนึ่งที่เขาปล่อย greenhouse gas เยอะ ในอนาคตต้นทุนในการดำเนินธุรกิจของเขาก็จะสูงขึ้น กำไรก็อาจจะหดหายลง Investor มองแน่ๆ Regulator ขับเคลื่อนอยู่แล้วครับ ด้วยความที่อย่างเช่น Paris Agreement ให้ประเทศไทยเนี่ยต้องมีการขยับ Net Zero จากปี 2065 ไปเป็นปี 2050 เมื่อเป้าหมายของประเทศเปลี่ยน Regulator ก็ต้องเข้มขึ้น Community และบอร์ดต่างๆ ทั้งหมดเนี่ยครับคือ Stakeholder ที่สำคัญมากๆ ในการที่จะบอกว่า ESG จะสำคัญไม่สำคัญขึ้นอยู่กับว่าบริษัทเรามี Stakeholder เหล่านั้นเข้มข้นแค่ไหน อันนี้ก็เป็นคำตอบหนึ่งที่ชัดเจนมากๆนะครับ คราวนี้เนี่ยทิศทางนิดนึงก่อนแล้วกันครับ ทิศทางที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ซึ่งมีบทบาทเป็น facilitator ใหญ่นะครับ แล้วก็ regulator ใหญ่อันนึงคือกลตหรือ SEC กับ SET นะครับ แน่นอนครับสององค์กรนี้เนี่ยมีความเกี่ยวข้องกัน และขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนหรือ ESG อย่างเข้มข้นนะครับ ในฝ้ากของกลตเองกลตเนี่ยเป็นเหมือนองค์กรนะครับภาครัฐนะฮะ ที่ขับเคลื่อนเกี่ยวกับเรื่องของการสกรีนบริษัทที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ ในอดีตถ้าจะเข้าตลาดหลักทรัพย์อาจจะมุ่งเน้นนะครับ ถ้าจะเปลี่ยนสภาพบริษัทจาก SME ให้เป็นบริษัท ที่เรียกได้ว่าเป็นบริษัทที่ขนาดใหญ่ขึ้นเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยในอดีตนะฮะต้องบอกว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยจะทำเพียงแค่เรื่องของการมีงบการเงินที่สวยจ้าง FA ก็โอเค แต่ปัจจุบันเนี่ยไม่น่าพอแล้วนะครับ เพราะว่าหนึ่งในนั้นต้องมีการบริหารความเสี่ยงอย่างยอดเยี่ยม เพราะว่าต้องไปคุ้มครองผู้บริโภคหรือผู้ลงนักลงทุนด้วย หรือแม้แต่กระทั่งข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับ ESG อาจจะต้องมีการทำตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำนะครับคราวนี้เนี่ยในส่วนของกลตเองเนี่ยในอดีตเนี่ยเรามีการพูดคุยเกี่ยวกับในเรื่องของการเปิดเผยข้อมูลเป็นหลักเนาะการจะทำรายงาน การจะเข้าไปเป็นบริษัทจดทะเบียนหรือเป็นบริษัทจดทะเบียนอยู่แล้ว สิ่งที่กลตดูอยู่เป็นหลักเลยก็คือเรื่องการจัดทำรายงานหรือการเปิดเผย หรือเรียกว่าเป็น ESG disclosure นะครับแล้วสิ่งที่กลตเองต้องการคือการมี syntax หรือมาตรฐานการรายงานที่มันไปเชื่อมโยงเรื่อง ESG ซึ่งในอดีตกลตจะบังคับให้ทำตามมาตรฐานที่เรียกว่าเป็น GRI ซึ่ง GRI เนี่ยเป็น template หรือเป็น framework เกี่ยวกับการรายงานในลักษณะของ comprehensive framework นั่นก็คือเป็น framework ที่เกี่ยวข้องกับ stakeholder หลากหลาย แต่ว่ากลตเองกำลังจะขับเคลื่อนนะครับ กระบวนการรายงานด้าน ESG ไปสู่สิ่งที่มันไปเชื่อมกับเรื่องของงบการเงินหรือ financial materiality นั่นก็คือกำลังจะเคลื่อนไปสู่ IFRS S1 S2 ซึ่งเดี๋ยวพวกเนี้ยเราจะมา wrap up กันดีๆให้รู้ไว้ก่อนละกันครับว่าหน้าที่ของกลตเน้นความโปร่งใส เน้นการรายงาน เน้นการคุ้มครอง stakeholder อันหลากหลายกำลังจะเคลื่อนตัวไปสู่มาตรฐานการรายงานด้าน ESG ที่เรียกว่า IFRS S1 S2 เดี๋ยวในรายละเอียดหรือใน detail เรามาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วในส่วนของ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย มุ่งเน้นในเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีต่อนักลงทุนทั่วโลกและในภายในประเทศ ตลาดหลักทรัพย์จึงมุ่งเน้นในเรื่องของ rating ซึ่งมีการที่จะโฟกัสเรื่องของการทำ ESG rating ซึ่งปรับเปลี่ยน ซึ่งบางบริษัทเข้าไปแล้วด้วยก็คือปรับเปลี่ยนจาก ESG rating ไปสู่ FTSE Russell rating ซึ่งเป็น rating ของ London Stock Exchange นะครับที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง rating นะครับ ซึ่งเราจะมองเห็นเลยครับว่าเนี่ยครับอันนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของตัว ESG rating นะครับที่เรามองเห็นกันไปก็คือ เราจะเห็นอย่างชัดเจนเลยว่า การเปรียบเทียบเนาะถ้าเป็นในฟากของกลต ก็จะเป็นเรื่องของการรายงาน แต่ถ้าเป็นฟากของตลาดหลักทรัพย์จะเป็นเรื่องของ rating ซึ่งในสไลด์นี้ตลาดหลักทรัพย์ก็ compare ให้เห็นว่าการเป็น local rating มันดีในแง่ของการเป็น self assessment คือให้บริษัทเริ่มที่จะประเมินเอง มันมีงาน labor บางอย่างอยู่ ก็คือเรื่องของการที่ว่าต้องมีการเขียนรายงานนะครับ แต่ว่า FTSE Russell เนี่ยจะดีตรงที่ว่ามันเป็น global rating มีประโยชน์ต่อการทำ benchmarking แล้วสำคัญตรงที่บริษัทแค่เปิดเผยข้อมูลแล้วเดี๋ยว ทาง FTSE Russell เขาจะไปดึงข้อมูลสำคัญสำคัญมาประเมินคะแนน rating เองนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยฮะ มันก็จะออกเป็น 3 มิติเนาะก็คือ ESG ซึ่งอันนี้ก็จะรู้แล้วว่าประเทศไทยเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ เรื่องของ ESG ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยลองใช้ตัวของ FTSE Russell ในการประเมินสเกลซึ่งเดิมเนี่ย Set ESG เนี่ย rating จะเป็น AB เนาะ A 2 ตัว A 3 ตัวคือยอดเยี่ยม แต่พอเปลี่ยนไปเป็น benchmarking แบบ global ของ FTSE Russell rating จะเปลี่ยนจากคะแนน 1 2 3 4 เป็น 5 5 นี่คือดีมากนะครับ คือ rating ดีคือความน่าเชื่อถือในด้านของการทำ ESG ค่อนข้างดี ซึ่งสรุปมาแล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ที่ 3 คะแนนก็คือไม่ได้แย่ โดยการดึงกลุ่มบริษัทที่อยู่ใน SET ESG 200 กว่าบริษัทไปประเมินในแบบ FTSE Russell ก็จะเห็นว่ามีคะแนนการประเมิน 3 ซึ่งอยู่ในระดับที่เรียกได้ว่าปานกลางไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ถึงกับดีมาก แต่ก็ถือว่าน่า มองว่าค่อนข้างจะใช้ได้เลยทีเดียวนะครับ ในรายละเอียดพวกนี้เดี๋ยวเรามาพูดกันต่อครับ แต่สิ่งที่อาจารย์ต้องการในโมดูลที่ 1 สรุปสั้นๆนะครับ โมดูลที่1เนี่ยตอบว่า why ESG คิดว่าผู้ชมหรือว่าคนที่เข้ามาเรียนในหลักสูตรนี้ คงเริ่มเห็นแล้วล่ะว่า ESG มันสำคัญอย่างไร Stakeholder ที่แตกต่างกันให้ความสำคัญกับ ESG ที่แตกต่างกัน แต่เชื่อว่าในระยะยาวๆ เรื่องนี้มันมาแน่ๆ โดยเฉพาะยิ่งในมุมของนักลงทุนในมุมของ regulator นะครับ ในโมดูลที่ 2 จะไปตอบ what แล้วครับว่า E คืออะไร S คืออะไร G คืออะไร และในโมดูลแรกอาจารย์หนุ่มก็เก็บรายละเอียดให้ทุกคนมองเห็นถึงความเชื่อมโยงระหว่าง SDG กับ ESG แล้วเนาะแล้วก็เห็นถึง จุดที่เรียกว่าเป็น CSR ที่ทุกวันนี้ทำอยู่ แต่อาจจะไม่ได้เป็นความยั่งยืนในองค์กรสักเท่าไหร่นักนะครับ เราได้เห็นความเชื่อมโยงเหล่านี้ไปแล้ว ในโมดูลที่ 2 เราจะพาไปดูว่า E คืออะไร S คืออะไร G คืออะไรอีกทีหนึ่ง แล้วถ้าใครนะครับสนใจเกี่ยวกับเรื่องของ ESG สนใจเกี่ยวกับเรื่องของ climate risk เนาะสนใจเกี่ยวกับในเรื่องของความเสี่ยงนะครับ กดไลค์กดแชร์เพจของอาจารย์ได้เลย ชื่อ Risk and Opportunity แล้วเดี๋ยวเราเจอกันในโมดูล 2 ครับ